Yes!
มาครับผมเราได้ปลาแขยงครับ เราจะมาทำเมนู ฉู่ฉี่ปลาแขยงครับผมเดี๋ยวขั้นตอนแรกเราจะ ล้างปลากันก่อน
ตั้ม
นี่ครับขั้นตอนแรกเราก็ ล้างปลากันก่อนล้างปลาหมักปลาครับนี่ครับ ล้างปลา ล้างปลาก่อน ล้างปลาก่อน วันนี้เราจะทำเมนูอะไรกันดีลูก
ไม่รู้
ทอด
ปลา
ทอดฉู่ฉี่ ปลาแขยง แซ่บๆ ล้างก่อน เราต้องล้างก่อน นี่ ล้างให้มันสะอาดก่อน นี่ ล้างให้สะอาด ล้างให้สะอาด เราต้องล้างปลาให้สะอาดก่อน ก่อนเราจะทำเมนูหมัก ให้มันสะอาดล้างน้ำเกลือให้เรียบร้อยขั้นตอนนี้ เราถึงจะไปหมักแล้วก็ไปทอดฉู่ฉี่ โอเคครับ
Wow. Yes! Yes!
แล้วก็ซอสลงไป ใส่ซอสลงไปครับนี่ใส่ซอสฝาเขียวลงไปนะครับ ซอสลงไปฝาเขียวเลย แล้วก็น้ำปลา ลงไป น้ำปลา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  น้ำปลา ผงนัว นิดหน่อย ร้อย รสดีนิดหน่อย โอเค ข้าว นะ ข้าวครับ ข้าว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  ข้าว คนคลุงคลุงหมักปลาเดี๋ยวขั้นตอนไปเราจะไปทอด โอเคครับ โอเค ว้าวฉู่ฉี่ปลาแขยงของเราครับลงพริกแกงใส่ใบกะเพรา น่ารับประทานไหมครับฉู่ฉี่เรานี่ฉู่ฉี่ปลาแขยงครับ แซ่บ เสร็จแล้วครับ ฉู่ฉี่ปลาแขยง ครับ นี่ แซ่บๆ กันไป พร้อมแล้วก็จวดกันเลยครับ ไป ฉู่ฉี่ปลาแขยง แซ่บ